สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่พาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ ใน Time Frame เอช โฟร์ อย่างที่ได้บอกไว้ตั้งแต่แรกเนาะ มันมีสิทธิ์ที่จะทำสองอย่างคือกดตัวลงมาทำไส้ โดยที่มีการทุบลงมาก่อนก็ได้มาหากรอบสามเหลี่ยม จากนั้นก็อาจจะยกตัวขึ้นไป ถูกไหมครับ แล้วกราฟได้มีการเปิดแท่งเทียนนะครับ แท่งแรก ด้วยการกดตัวลงมาเปิดเป็น gap ข้างล่างถูกไหม แล้วก็กดตัวลงมาทำไส้ แต่ไม่พ้นสามเหลี่ยม แต่ได้มีการชนรับตรงนี้ทิ้งไว้แล้วล่ะ แต่ก็อาจจะเคลียร์ไว้แล้ว ถูกไหมครับ จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ชนต้าน เห็นไหมครับ ได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้ จากนั้นดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาทำไส้เห็นไหมครับ ตรงนี้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้แต่ไม่ถึงรับ จากนั้นยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นหรือยัง เห็นไหมครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการสร้างจุดกลับตัวใช่ไหมครับ เพราะว่ามันได้มีการกดตัวลงมาเปิดเป็น gap เท่ากับว่าถ้ามันไม่ได้กดตัวลงมาเปิดเป็น gap อะตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลับตัวที่เป็นแท่งแดงและแท่งเขียวคู่กัน ทีนี้พอมันเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาทำไส้ไม่ถึงรับไม่ล่อ buy จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วตอนนี้แท่งนี้ก็ยังวิ่งอยู่เหลืออีกสิบนาทีสี่สิบวิ ก่อนที่จะปิดแท่งเทียน ว่ามันจะสามารถที่จะทำลายแนวต้านได้ไหม แต่สิ่งที่มันได้ทำแล้วคือได้มีการทำลายไส้ เห็นไหมครับ ชนต้านผ่านไส้ทำ high ไว้ก่อนถูกไหมครับ จากนั้นดึงไส้กลับ ตอนนี้กำลังวิ่ง sideway เพื่อเคลียร์อยู่ ยังไม่ไปไหน แต่ถ้าภายในอีกสิบนาทีมันยังทำลายต้านได้ แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาไม่ถึงรับเราก็จะ buy ครับ อันนี้ก็คือง่ายๆตามหลักการ เพราะว่าอะไรครับ เรา buy ในจุดที่มันเป็นโซนล่างของสามเหลี่ยมอยู่แล้ว ตรงนี้ยังไงก็เป็นจุดที่ปลอดภัยกว่า ต่อให้จะโดนลากลงไปอีก เราก็สามารถที่จะกลับมาแก้ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่เรา buy ได้เท่านั้นที่จะปลอดภัยเนาะ ไม่ใช่ไปไล่ buy ไล่ buy ตอนนี้มันยกตัวขึ้นไปแล้ว เรา buy ตอนจุดกลับตัวที่สร้าง แล้วก็เป็นโซนที่มันยังเป็นโซนกรอบล่างของสามเหลี่ยมตรงนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ส่วนถ้าใครดูใน Time Frame เอช วัน ก็จะเห็นอยู่แล้วใน Time Frame เอช วัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน Time Frame เอช วัน ก็เป็นเหมือนกัน ตรงที่ Time Frame เอช วัน ก็กดตัวลงไปเปิดเป็น gap แต่จุดกลับตัวฝั่ง buy ของ เอช วัน ได้สร้างสมบูรณ์แล้วในระดับหนึ่ง เพราะว่าได้มีการยกตัวขึ้นทำลายต้านทำลายไส้ เห็นไหมครับ ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้เหนือต้าน จากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาเคลียร์ในแท่งแดงแท่งนี้ ถูกไหมครับ ชนรับผ่านไส้แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วก็ดึงไส้กลับเพียงเล็กน้อยทำลายรับได้ แต่เราจะไม่มองว่ามันคือการทำลายรับ เพราะว่าอะไร มันทุบ เอ่อ ทุบลงมาเคลียร์ถูกไหมครับ แล้วสิ่งที่มันทุบลงมาเคลียร์แท่งเนี้ย เราเห็นได้อะไร เปิดแท่งใหม่มาอีกกดตัวลงทำไส้ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าด้วย ไม่ลงมาชนรับด้วย จากนั้นดึงไส้กลับ แล้วก็ sideway ขึ้นไปหาแนวต้าน เท่ากับว่าตอนนี้จุดกลับตัวตรงนี้ถูกสร้างแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นการสร้างจุดกลับตัวทดแทน หรือเป็นการปรับฐานราคาอีกทีหนึ่ง แล้วตอนนี้มีการ sideway ขึ้นมาหาชนต้านถูกไหมครับ ชนไส้ทำ high ไส้ด้วย เท่ากับว่าแท่งแต่ละแท่งเนี้ยกินไส้ของตัวเอง หรือกินไส้ของแท่งก่อนหน้าเข้าไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งแท่งนี้ที่เพิ่งเปิดตอน สิบโมงถูกไหมครับ ยกตัวขึ้น กินไส้ของแท่งก่อนหน้าทิ้งไว้ ตอนนี้กดตัวลงมาเคลียร์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่รอ เอช โฟร์ เราไม่รอ เอช โฟร์ เลยนะ เรารอแค่ เอช วัน แท่งนี้ย่อลงมาไม่ถึงรับเราจะ buy อันนี้คือสำหรับใน เอช วัน ถ้า เอช โฟร์ เราต้องรออีกแปดนาทีข้างหน้าให้มันจบแท่งถูกไหมครับ แต่ถ้าเราดู เอช วัน เนี่ย ตอนนี้ย่อลงมาไม่ถึงรับเราจะ buy แต่สิ่งที่ต้องระวังคือถ้าเรา buy แล้วมันกดตัวลงมาชนรับ กดตัวลงมาชนรับ เราจะไม่ไล่ buy สองไส้นี้ละ เพราะว่าถ้ามันจะกดตัวลงมาชนรับขนาดนี้ แล้วมาชนรับซ้ำตรงนี้ แปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือกราฟมันจะทุบ ถ้ามันจะทุบเราจะไปรอ buy ทีนึงคือตรงไหน เราจะรอ buy ทีนึงก็คือปลายไส้นี้ ขั้นนี้คือขั้นต่ำ เพราะว่าอะไรครับ เรารอ buy ปลายไส้นี้เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ จากนั้นอาจจะสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ต่ำกว่าไส้นี้ เพื่อที่จะยกตัวขึ้นมาใหม่ แล้วโซนโซนเนี้ยอาจจะเป็นโซนที่สร้างเอาไว้ล่อ sell ในอนาคตนะครับ นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าติด buy แล้วจะไม่ต้อง buy เพิ่มที่ตรงนี้ ไม่ต้อง buy เพิ่มที่แนวรับ มารอ buy เพิ่มที่ไส้นี้ เพื่อคาดหวังให้กราฟกดตัวลงมาแล้วทำลายแนวรับไม่ได้ หรือถึงจะทำลายแนวรับได้ก็ให้มันมาสร้างจุดกลับตัวอยู่ต่ำกว่าไส้นี้ อันนี้จะดีที่สุดนะครับเนาะสำหรับ เอช วัน ก็ประมาณนี้ ย่อลงมาตอนนี้เรา buy ได้ แต่ เอ็ม เอ็ม ให้ดีแล้วก็ดูด้วยว่ามันจะไล่ชนรับไหม ถ้ามันจะเริ่มมีการล่อ buy เราจะต้องไม่ไป buy ซ้ำ ปล่อยให้ล่อ buy ให้เต็มที่ แล้วเราไปรอ buy ที่จุดกลับตัวของแท่งเนี่ยต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า อันเนี้ยจะดีที่สุดครับ ใน time frame เอ็ม สิบห้า เนาะ time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ย จริงแล้วมา scalping ได้เรื่อยๆ แต่ณตอนนี้ เอ็ม สิบห้า ตอนนี้ scalping ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เอ็ม สิบห้า ตอนนี้สร้างเป็นเทรนขาลงให้เราเห็นแล้ว ซึ่งตรงกับ เอช วัน ที่มันจะกดตัวลงมาเคลียร์ เพราะฉะนั้นถ้ามันทุบลงมาเคลียร์เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นจุดที่เราควรที่จะ buy ถูกไหมใน time frame ใหญ่ แต่ เอ็ม สิบห้า ตอนนี้มันอาจจะสร้างเทรนขาลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านของ เอ็ม สิบห้า เราสามารถที่จะ sell ได้ ถูกไหมครับ เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ เพราะตรงนี้มี gap ที่มันยังไม่ได้เคลียร์ เพราะฉะนั้น เอ็ม สิบห้า มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ แล้วถามว่าถ้าสมมุติว่าออกออเดอร์ตรงนี้ โดยการ sell ลงมา คุ้มไหมที่จะเก็บจากตรงนี้ประมาณสัก สี่ สองศูนย์แปด กดตัวลงมาเก็บที่ สี่สองศูนย์สาม ห้าร้อย จุด ตรงนี้ถามว่ามันคุ้มไหมครับ ถ้าเทียบกับความเสี่ยงที่ถ้า เอ็ม สิบห้า แท่งนี้มันบินขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราจะออกออเดอร์เราต้องมีการคำนวณว่าจุดที่ออกออเดอร์กับจุดที่จะเก็บ ที พี มันคุ้มหรือเปล่า มันคุ้มกับความเสี่ยงที่เราจะรับไหม ก็อย่างเช่นตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยเราเก็บแล้วประมาณ ห้าร้อย จุด ใช่ แล้วทีนี้เราคำนวณว่าตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเรา sell เราโดนลากไปชนต้านสัก หนึ่งร้อย จุด ถ้าเรายอม cut ที่แนวต้านก็แล้วไป หรือมันลากเราไปชนไส้ปลายไส้ที่ สี่สองหนึ่งสาม ก็ ห้าร้อย จุดเหมือนกัน ถามว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดความเสี่ยงกำไรที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าเปรียบถ้าเปรียบเทียบเป็น อาร์ อาร์ มันก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง เราก็ต้องคำนวณว่าเราอยากได้ไหมแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา sell แล้วเราจะ cut ออเดอร์ที่ ห้าร้อย จุด กับเราได้กำไรที่ประมาณ สองพัน จุด อันเนี้ยมันน่า sell ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันอยู่ในจังหวะที่กำไรก็ ห้าร้อย จุด cut ก็ ห้าร้อย จุด มันคุ้มไหม ถ้าเกิดว่าเราจะต้อง cut แบบนี้นะครับ ลองไปคำนวณดู ลองไปคิดดูเอาเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ time frame เอ็ม สิบห้า ถ้าปรับฐานราคาที่ตรงนี้เลยเนาะ ถ้าปรับฐานราคาที่ตรงนี้ ปิดแท่งเทียนแบบนี้ เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาใน เอ็ม สิบห้า ภายในอีก ห้า นาทีก็จะ buy เท่ากับว่า เอ็ม สิบห้า ปรับฐานราคาถูกไหมครับ สร้างจุดกลับตัว ส่วนใน time frame เอช วัน ตอนนี้ก็ปิดแท่งเทียนถูกไหมครับ ภายในอีก ห้า นาที ถ้า time frame เอช วัน ปิดแท่งเทียนแบบนี้ เอ็ม สิบห้า ปิดแบบนี้ เท่ากับว่าเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาทำไส้เรา buy เลย เพราะว่า เอ็ม สิบห้า ปรับฐานราคาแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ follow buy ด้วย เพราะว่าอะไรครับ เอช วัน ก็กำลังจะปิดแท่งเทียนพร้อมกับ เอ็ม สิบห้า นาทีนี้นะครับ เนาะสำหรับเรื่องนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ดูให้ทั้ง เอช โฟร์ เอช วัน เอ็ม สิบห้า ไว้ให้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะ scalping ใน time frame เอ็ม สิบห้า ก็ต้องมีความแม่นยำนิดนึง แต่ถ้าเรารอ เอช วัน อันนี้จะปลอดภัยกว่า รอ เอช โฟร์ อันนี้ก็จะยิ่งปลอดภัยเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเราจะเล่น scalping ใน เอ็ม สิบห้า เราต้องดูเทรนด์ให้ดี ยังไงยังไงก็เล่นแบบตามเทรนด์ เอช โฟร์ เอช วัน จะดีที่สุด ห้ามสวนเทรนด์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ